เราต้องยอมอดทนกับสิ่งที่เราไม่ชอบ เพื่อไอสิ่งที่เราชอบในอนาคต เพราะมันเป็นไม่ได้ครับที่เราจะทำสิ่งที่ตัวเองชอบทุกวัน มันเป็นไม่ได้ครับโรนัลโดไม่ได้อยากจะซ้อมทุกวันโรนัลโดไม่อยากจะเข้ายิมทุกวันอีลอนมัสก์ไม่ได้อยากจะเข้าออฟฟิศทุกวัน ผมไม่ได้อยากจะมาถ่ายงานวันเสาร์ ดีกว่าไหมถ้าผมไปกินข้าวกับเพื่อน ดีกว่าไหมที่ผมนัดเพื่อนมาเล่นเกม ดีกว่าไหมถ้าผมไปสปา ดีกว่าไหมดีกว่าทุ่มครึ่งเนี่ย ผมทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบทำเป็นเพราะว่า ผมอยากจะสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ผมอยากที่จะได้ ซึ่งคือพัฒนาประเทศ แล้วสร้างธุรกิจที่ใหญ่โต เรามีหลายเวอร์ชันนะครับ เราในอดีต เราปัจจุบัน และเราในอนาคตสามคนนี้ต้องคุยกันนะ ไอคนอดีตอ่ะต้องเตือนคนปัจจุบันว่ากูเหนื่อยไปตั้งนาน มึงอย่ายอมนะเว้ย มึงเห็นเกียรติกูบ้าง ไอคนในอนาคตอ่ะ ก็ต้องคุยกับคนปัจจุบันด้วยเหมือนกัน มึงทำต่อนะเว้ย มึงไม่ทำเลยกูเสียดายนะเว้ย เออมาขนาดนี้แล้วกูเสียดายนะเว้ยส่วนคนในปัจจุบันมันต้องคุยกับคนทั้งสองคนนะครับ กิจกรรมที่ผมค่อนข้างแนะนำให้เด็กรุ่นใหม่เขาทำกันนะครับ คือไปบ้านพักชราลอง คุยกับคนแก่ เป็นวันเลย คุณจะได้ยินแต่แบบเขาเสียดายว่าเขาไม่ได้ทำอะไรอะน้อยคนนะครับ เสียดายที่กูไม่น่าทำมันเลย น้อย ส่วนใหญ่คนที่เสียดายอ่ะคือเสียดายที่ทำไมกูไม่ทำวะส่วนไอ้คนปัจจุบันอ่ะสงสารตัวเองในอนาคตด้วย และสงสารตัวเองในอดีตด้วย วันนี้คุณลำบากอยู่ใช่ เพราะคุณสงสารตัวเองในอนาคต และสงสารตัวเองในอดีต เพื่อสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่า เพื่อสิ่งที่คุณอยากที่จะได้จริงๆส่วนอดทนวันนี้ครับ อดทนกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่อยากทำไอ้การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆนั่นแหละมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณ